กาม่าจัดหนัก เมืองทองทุ่มคว้าตัวผู้เล่นไทยระดับบิ๊กเนม เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ภายใต้การนำทัพของอเล็กซานเดร์ กามา เตรียมสร้างระบบทีมขึ้นมาใหม่ หลังจากปล่อยผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีมหลายคน ล่าสุด กระแสมาแรงอย่างมาก ว่ากามาจัดทุ่มคว้าตัวพิชาอุทธา แนวรุกดีกรีทีมชาติไทย จากทัพเขี้ยวสมุทร มาเสริมแกร่งในแนวรุก คาดค่าตัวสูงถึง ยี่สิบ ล้าน โดยใกล้บรรลุข้อตกลงแล้ว เหลือเพียงการเจรจาขั้นสุดท้าย และเตรียมเปิดตัวพร้อมๆกับฉัตรมงคล ทองคีรี กองกลางจากการท่าเรือ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมทัพเขี้ยวสมุทร สมุทรปราการซิตี้ จึงต้องทุ่มเงินคว้าตัวจากกิจลาภตระกูลมาร่วมทีม สำหรับ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด ได้ปล่อยผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีมหลายคน ทั้งเฮแบร์ตี้ ฟาร์นันเดส อดิศักดิ์ไกรสร ชาริล ชัปปุย อดิสรพรหมรักษ์ และล่าสุด สารัช อยู่เย็น ซึ่งปัจจุบันเมืองทองลงสนามไปแล้ว สี่ นัด ชนะ สอง แพ้ สอง เก็บได้ หก คะแนน รั้งอันดับ เจ็ด ของตาราง และมีคิวลงสนามแมตช์รีสตาร์ท ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ พบกับสุโขทัย เอฟซี